และมีคำกล่าวนะครับว่าสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือภาพสะท้อนหรือตัวแทนของประชาชน ประชาชนเป็นเช่นไรก็จะเลือกสสเช่นนั้นเพราะชื่อก็บอกว่าเป็นผู้แทนดังนั้นไม่ใช่เพียงกล่าวเพื่อเป็นการปรามาสดูหมิ่นสร้างความเกลียดชังเหยียดหยามกับสสพรรคเพื่อไทยในพื้นที่อุดรธานีสกลนครเท่านั้นแต่หมายถึงการไปดูหมิ่น การไปเหยียดหยามประชาชนและกล่าวหาว่าไอ้โง่กับพี่น้องประชาชนด้วย ผมขอเรียนนะครับว่าการแถลงข่าวของเราวันนี้เราไม่ต้องการกระเช้าครับ ไม่ต้องการการหัวเราะกลบเกลื่อนแล้วก็บอกว่าล้อกันเล่นไม่มีใครเป็นเพื่อนคุณครับทุกคนทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตัวเท่ากันและผมเรียนว่าเรื่องนี้เราจะดำเนินการในหลายกรอบด้วยกัน เช่นกรอบของประมวลคุณธรรมจริยธรรมเป็นถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่ใช้คำพูดลักษณะที่ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรง เป็นสส พรรคร่วมรัฐบาลรัฐธรรมนูญเขียนห้ามไว้ครับว่าห้ามสสเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงหรือเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดทำงบประมาณ คำพูดของครูแก้วบนเวทีปราศัยชัดเจนครับว่ามีความพยายามที่จะเข้าไปจัดการและแทรกแซงงบประมาณดังกล่าวในพื้นที่ของสสพรรคภูมิใจไทยและอีกหลายประเด็นผมเกริ่นในช่วงต้นเพียงเท่านี้ครับเพื่อจะให้ทีมที่ได้รับผลกระทบโดยตรงและผมเรียนว่าเราไม่ต้องการกระเช้าครับไม่ต้องการคำขอโทษแต่เราจะยืนยันอีกครั้งว่าเราจะดำเนินการต่อเนื่องอย่างถึงที่สุดนะครับผมจะเรียนเชิญท่าน
ซึ่งประเด็นมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเกิด คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับถ้าเกิดมีวุฒิภาวะที่สูงสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็จะไม่เกิด ไม่ใช่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะครับนึกอยากจะ อภิปรายอะไรนะครับบนเวทีหาเสียงเพียงเพื่อหวังมุ่งแค่คะแนนเสียงกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มาปรามาสสมาชิกสภาผู้แทนซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับโดยใช้คำที่ไม่สุภาพนะครับคำว่าไอ้โง่นี่ถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพอย่างนี้ยอมไม่ได้นะครับผมเองจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับไม่ว่าจะในระบบสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้แต่คดีความนะครับผมดูช่องของกฎหมายจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับมันชัดเจนครับเรื่องนี้ผมเป็นคนอภิปรายค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องจริงมาพูดนะครับผมอภิปรายในเล่มงบประมาณเพียงเพื่อว่าผมไม่ใช่คนบุรีรัมย์วันนั้นผมบอกแต่ผมดีใจกับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่ได้งบประมาณเยอะๆแต่ผมเสียใจที่ผมเป็นคนไทยที่งบประมาณมันไปกระจุกตัวอยู่แค่บุรีรัมย์ไม่กระจายไปยังจังหวัดอื่นๆของประเทศไทย นั่นคือคำอภิปรายผมจำได้แม่นทุกถ้อยคำกลับเมื่อวันศุกร์เดินทางกลับที่นครพนมนะครับ นั่งข้างกับผมกับท่านอภิชาติตีละสวัสดิชัยคุยกันนะครับคุยกัน ด้วยความสัมพันธ์ที่ดี ฉะไหนครับอีกหนึ่งวันถัดมาท่านไปด่าผมบนเวทีว่าเป็นไอ้โง่ นั่นหรือครับคือรองประธานสภา ท่านพูดกับผมนะครับบอกว่าจะย้ายมาลงเขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พี่น้องนครพนมชาวนครพนมนะครับท่านตั้งสติให้ดี ท่านตั้งสติให้ดีนะครับว่า ตัวแทนของท่านดูถูกตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครว่าโง่นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครนี่โง่ไปด้วยนะครับโง่ไปด้วยที่เลือกตัวแทนคือสสของชาวสกลนครกับอุดรธานีเนี่ยมาเป็นสสในสภาผู้แทน นั่นคือความหมายที่ผมอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนม ช่วยกันสอนบทเรียนนะครับสอนบทเรียนว่าการเป็นนักการเมืองที่ดีมันเป็นเช่นไร ไม่ใช่วันนี้เรืองอำนาจนะครับเรืองอำนาจเอางบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยลงไปในพื้นที่แล้วก็มาพูดหาเสียงบนเวที ท่านเอาตัวเองให้รอดนะครับท่านรองประธานสภาท่านจำปากผมไว้นะท่านเอาตัวเองให้รอด คดีความของท่านมันเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินสปก.มันมีคลิปพี่น้องสื่อมวลชนคอยติดตามผมนะครับอภิปราย152ท่านจะได้เห็นคลิปอะไรดีๆสำหรับรองประธานสภาคนนี้นะครับคลิปอันนี้เนี่ยผมเก็บไว้ในโทรศัพท์ผมนี่แหละฮะเดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นหลังจากวันนี้ท่านก็อย่าเพิ่งถามผมรอดูวันอภิปรายทั่วไปและพวกท่านจะได้เห็นว่าคนดีเป็นอย่างไรและคนโง่เป็นอย่างไร สำหรับเบื้องต้นนะครับผมจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับคงจะต้อง หารือกับทางสภาด้วยนะครับก็ประธานมีอีกสองท่านนะฮะประธานชวนกับประธานสุชาติผมนับถือนะฮะ สำหรับสรรพนามคำว่าประธานและครูเนี่ยผมขอถอดนะครับสำหรับคุณศุภชัย โพธิ์สุนะครับต่อไปก็คงจะต้องให้ท่านอื่นนะครับท่านนิยมนะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโส ในจังหวัดสกลนครซึ่งได้รับผลกระทบนะครับ ผมกราบเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะครับจังหวัดสกลนครเนี่ย มีประวัติอันยาวนานของนักต่อสู้นะครับ มีครูอยู่สองท่านนะครับคือครูเตียงสิริขันธ์กับครูครองจันดาวงศ์พี่น้องสื่อมวลชนนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยบุคคลที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองท่านต้องรู้ วันนี้มีครูที่จังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับมาสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการการเมืองทำความเสื่อมเสียให้กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาเปรียบเทียบกับจังหวัดสกลนครแล้วมาพูดเช่นนี้เนี่ยมันกระทบกระเทือนไปถึง วิญญาณของผู้ที่ต่อสู้อย่างเช่นครูเตียงกับครูครองครับผมก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเบื้องต้น
ท่านศุภชัย โพธิ์สุ มันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยาม คนสกลนคร ที่ต่อหน้าคนนับหมื่นไม่ใช่การให้สัมภาษณ์นะ การอภิปราย ด่า ผมไม่ว่า แต่การที่มาบอกว่าถ้ามึง อยากได้งบประมาณ คำว่ามึงนี่หมายถึงคนสกลนครทั้งจังหวัดท่านไปดูคลิปเลยครับ ถ้ามึงอยากจะได้งบประมาณ มึงต้องเลือกสสภูมิใจไทยแบบนี้มันหมายว่ายังไง ผมจะบอกว่าผมต้องพูดแทนคนสกลนคร ท่านรองประธานสภา เป็นรองประธานสภาที่โปรดเกล้านะครับ ได้รับการโปรดเกล้ามาเป็นรองประธานสภาและ ทำหน้าที่ <coughs> แทนประธานสภา ผมจึง ต้องกลับเรียนต่อสื่อมวลชนว่า ท่านจะออกมาขอโทษ คนสกลนคร และบอกถอนคำพูดไม่พอครับ ท่านต้องแสดง สปิริตโดยการลาออกจากรองประธานสภา ถ้างั้น ศักดิ์ศรีสภานี้มันเดินไม่ได้ท่านประธานท่านพี่น้องครับ ผมจึงกลับเรียนว่าท่าน พูดวันนั้น ท่านไม่ได้พูดในฐานะสส นครพนมเท่านั้น ผมนั่งฟังชัดเจนหลายรอบ ท่านบอกว่าท่านเป็นประธานสภานั่งดูเห็นว่าสสโง่ ชาวบ้านก็เลือกคนโง่แหละ ตัวมึงอยากได้มึงหมายถึงว่าอะไรผมต้องย้ำนะก็คือประชาชนคนสกลนคร ผมจะบอกว่าต้องแสดงสปิริตลาออก จากรองประธานสภาในฐานะคุณได้รับการโปรดเกล้าเข้ามาเป็นประธานสภาคุณไม่ใช่เป็นสสพูดหาเสียงธรรมดา
นั่นคือสิ่งที่เขาพูดถามมาทำไมต้องดูถูกคน คนอื่นเขาก็มีความเป็นมนุษย์เท่ากันเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทางอุดรธานีนั้นนะก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะว่าท่านนั้นเป็นถึงรองประธานสภา วุฒิภาวะก็น่าจะสูงกว่านี้ ว่าคนอื่นโง่ตัวเองจะโง่ขนาดไหนผมไม่รู้นะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นบรรทัดฐานนะครับ ถ้าหากว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับถ้าไม่ลาออกหรือไม่แสดงความรับผิดชอบเนี่ยแสดงบรรทัดฐานในสภาเนี่ยรองประธานสภาหรือสภาจะพูดยังไงก็ได้ให้ประชาชนฟัง นั่นคือสิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกที่น้อยเนื้อต่ำใจที่เราเวลาสภาเนี่ยเราขออะไรเราเสนอความเห็นต่างๆเนี่ย ทุกคนก็มีปัญหาชาวบ้านเรื่องถนนหนทางเราก็พูด เพื่อให้สภานั้นทราบแล้วก็ให้ถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนั้นได้รู้ว่าปัญหาชาวบ้านคืออะไรเราต้องการอะไรนั่นคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของสสที่จะต้องนำเสนอปัญหาเหล่านั้นให้กับประชาชนพอได้รับฟังอย่างนี้ว่าสสอุดรกับสกลนครในโง่มีทีไรก็ขอแต่เรื่องถนน นะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เมื่อเราเดือดร้อนอย่างนั้นเราก็ต้องขอตามความต้องการที่ประชาชนขอ
ไม่ได้ อย่างแน่นอน
ส่วนตัวรู้จักกันแต่ว่าเรื่องการเมืองอยากกินมากอยากได้มาก คุณศุภชัยโพสุ ในอดีตเคยอยู่ด้วยกัน ในฝั่งนี้แต่อยู่ๆมีธุระไปอยู่ที่ห้อย120บุรีรัมย์ก็เป็นเรื่องของท่าน แต่วันนี้มากล่าวหาคนสกลนครว่ามึงทำไมไม่เลือกฝ่ายรัฐบาล มึงทำไมไม่เลือกฝ่าย พรรคภูมิใจไทย ผมถือว่า ชีวิตทางการเมืองของท่าน คงจะหมดแล้ว ผมฝากกรสั้นๆไปหาสหายแสง จากสหายสอนชัย ผมก็เข้าป่าเหมือนกันชื่อสหายสอนชัย สหายจากในป่าไม่เกเรเกตุงไร้วุฒิภาวะเช่นนี้ครับ ผมฝากไว้ว่า ภูมิใจ ด่าสอสอว่าไอ้โง่ ยกตนพองโตว่ายิ่งใหญ่ เป็นเศษกรวดเศษแก้วไม่เจียระไน ศุภชัยโพสุจึงต่ำตม เหิมเกริมสำแดงวางอำนาจ เป่าประกาศมึงไม่เลือกจะขืนขม รุกที่ป่าใครวาที่นครพนม ใครโง่ใครโสมม เดี๋ยวรู้กัน ใครโง่ใครโสมม เดี๋ยวรู้กันฝากความไปถึงสหายแสงหรือสหายหิวแสงจากสหายสอนชัย
ขอบพระคุณครับก่อนที่จะได้ให้ท่านสื่อสกลนครและก็อุดรธานีนะครับสาระสำคัญหลักก็คือ เรียกร้องและก็กดดันให้ ศุภชัย โพธิ์สุแสดงความรับผิดชอบด้วยการประกาศหรือแถลงลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาและเพื่อไทยยืนยันนะครับจะดำเนินการในทุกช่องทางอย่างเข้มข้นจริงจังต่อเนื่อง ทั้งเรื่องของการอภิปราย152เรื่องของการยื่นให้ตรวจสอบประมวลคุณธรรมจริยธรรมและการดำเนินการทางกฎหมายต่อไป หลังการแถลงนะครับ ก็คุณศุภชัยออกมาพูดเมื่อวานว่าถ้าเพื่อนมิตรไม่สบายใจก็ขอถอนคำพูดไม่ได้มี